สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการลงGoogle Installer นะครับสำหรับติดตั้งเจ้าตัว Google Service นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องของแบรนด์ Xiaomi นะครับซึ่งตอนแรกจะไม่มี Google มานะครับซึ่งวิธีลงก็คือจะลงผ่าน Google Installer นะฮะโหลดมาลง เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เข้าไปที่เว็บนะครับ genustore.com นะครับ genustore.com นะครับ ซึ่งในนี้ทางเราเนี่ยได้เตรียมไฟล์ที่เป็น .apk ไว้แล้วนะครับสำหรับติดตั้งนะฮะก็เข้าไปในส่วนของ เว็บบอร์ดนะครับ มาที่เว็บบอร์ด เรียบร้อย แล้วเราก็จะเจอกับ กระทู้นะครับ ก็เลือกนี้นะครับ กระทู้ที่ตั้งว่าไฟล์ APK นะครับสำหรับใช้ติดตั้งแอปนะครับที่จำเป็น ในนี้ก็จะมีลิงก์ไว้ให้และอัปโหลดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็น Google ถ้าเป็น Xiaomi นะครับ Xiaomi นะฮะเราก็เลือก MIUI นะครับ Google Installer นะครับ เข้าไปโหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย พอกดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับมาลงไว้ใน เครื่องของเรานะครับ ไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ .apk นะครับสำหรับติดตั้งเจ้าตัว Google Installer นะครับ ปล่อยให้ process ไปนะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็รันแอปออกมานะครับ มันจะมี error นิดหน่อยนะครับก็คือเราต้องกด refresh นิดนึงนะครับ ตรงนี้เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับตลอดนะก็ refresh ไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะมานะครับสักพักหนึ่งนะครับ บางเครื่องก็ไม่ต้อง refresh นะครับก็กดแล้วก็เจอเลยเหมือนกันนะอันนี้หลายครั้งหน่อยนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ บางครั้งบางคนอาจจะเจอนะครับแบบนี้ มาแล้วนะครับ เราก็ install ตัว Google Play ได้เลยครับ ซึ่งมันก็จะมี 4 แอปย่อยนะครับ ซึ่งก็มี Google Service Framework มี Google Account นะครับ Google Play แล้วก็ มันจะมี Google Play Service กับ Google Play เนี่ยนะฮะ ก็ต้องไล่ลงไปทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ อันนี้เราเริ่มละลงก็เดี๋ยวระบบมันจะไล่เรียงไปนะครับ ทั้ง 4 แอปย่อยตัวนั้นนะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับให้ มันโหลดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อย install ทีเดียวเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เราก็ไล่ลงไป แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นลักษณะการลงที่ย้อนจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่ามันโหลดแอปไอตัวอันสุดท้ายก็คือ Google Play เนี่ย อันสุดท้ายนะครับ ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆลงไปนะครับ ทั้ง 4 แอปเลยนะครับ มีให้กดโอเคให้กด allow ก็กดไปนะครับ process ไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ ลงครบทั้ง 4 ตัวเรียบร้อยนะฮะ เราก็ออกมา พอออกมาเรียบร้อยเราหาที่แอป Google Store Play Store นะครับ ลักษณะกดแอปแล้วเด้งอย่างนี้นะฮะ วิธีแก้ไข อันนี้บอกไปเลยบางคนอาจจะเจอ ลบทิ้งครับ แอป Google Play Store เนี่ยนะฮะ ลบทิ้งแล้วลงใหม่นะครับ ลงแค่ตัว Google Play ละคราวนี้นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ โอเค เราก็กดติดตั้งนะครับ ได้เลย ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ออกมานะฮะ แล้วก็เข้ามาที่แอป Google Play นะครับ Play Store นั่นนะฮะ สามารถเข้าได้แล้วครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม